ค่ะ ก็คงต่อนะคะ ก็คือคราวนี้เราก็เคยจัดช่อง YouTube นี้ขึ้นมา ก็คงเข้าใจแล้วนะคะ ว่าทำไมสิริวารีจึงพยายามให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้ YouTube มันไม่ใช่เพื่อตัวเองเลย เพื่อที่จะทำอย่างไรให้พวกเราอะค่ะ เอส เอ็ม อี ตัวน้อยๆเนี่ยค่ะ รวมตัวกันได้แล้วก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็ถ้าเราอะไรที่เราทำกันไม่ได้เนี่ยค่ะ เราไปขอความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างไรดีนะคะ คราวนี้วันนี้ที่อยากจะคุยกับทุกท่านก็คุยเรื่องความเสี่ยง การเป็นนักธุรกิจนะคะ แบกรับความเสี่ยงไว้สองบ่า เต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ฟังค่ะ แล้วเพื่อนๆค่ะ เรียกให้หมด การแบกรับความเสี่ยง ขับรถไป ถ้าเราไม่รู้ว่าระยะทางมันเท่าไหร่ น้ำมันเราจะพอไหม นั่นคือความเสี่ยง ถูกไหมคะ ถ้าเราไม่รู้ระยะทาง เราไม่รู้ระยะทาง ไม่รู้เป้าหมาย ถ้าน้ำมันหมดจะทำอย่างไร นั่นคือความความเสี่ยงนะคะ หรือเราทำงานไป เราผลิตสินค้าขึ้นมา แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสินค้านั้นขายใคร แต่ฉันผลิตในสิ่งที่ฉันชอบ ท่านว่าเสี่ยงไหมคะ เสี่ยงค่ะ แล้วจะทำยังไงอ่ะ จะค้าขายยังไงอ่ะ เพราะฉันชำนาญอ่ะ ฉันทำอย่างนี้มา ฉันจะเอาไง ฉันก็ต้องผลิตอย่างนี้ไป ไม่รู้หรอกขายได้ไม่ได้ผลิตวางไว้ก่อน ผลของการผลิตวางไว้ โดยไม่มีรู้จัก ไม่รู้ว่าจะขายใคร อยากผลิตเลยค่ะ อยู่เฉยๆนอนตีโป่งยังดีกว่า เพราะอะไรคะ เพราะเราเอาเงินสดมาซื้อวัตถุดิบ เราเปิดเครื่องจักรขึ้นมา มันเป็นค่าใช้จ่าย เงินสดก็หมด ค่าใช้จ่ายต้องหาเงินมาเป็นค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าจ้าง นั่นคือความเสี่ยงไหมคะ เสี่ยงนะคะ การเป็นผู้ประกอบการนี่มันเสี่ยงทุกเรื่องค่ะ กำไรก็ไม่รู้จะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่าฉันอยากจะทำอย่างนี้ แล้วฉันเคยทำอย่างนี้ ฉันไม่เปลี่ยน ยังไงฉันไม่เปลี่ยน ฉันทำอย่างนี้ต่อไป ท่านคะ มันไม่ใช่ยุคสมัยก่อนแล้วนะคะ ยุคนี้เป็นยุคเทคโนโลยี ยุคนี้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เขาเช็คภายในเพียงไม่ถึงห้านาที เขาก็รู้แล้วว่ายายนก ยายสิริวารีเนี่ยทำอะไร ขายอะไร แล้วคู่แข่งใครบ้างที่ผลิตเหมือนยายสิริวารี เขาก็ไปหาซื้อได้ เหมือนกันค่ะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนบอก เพื่อนบอกว่าเพื่อนผลิตน้ำปลา น้ำปลาเนี้ยดีที่สุด อร่อยที่สุด มีคุณค่าทางอาหารที่สุด แต่พอมาเสิร์ช Google ดูสิคะ มีเป็นร้อยโรง เลือกได้เลยค่ะ จะเอาโรงไหน ราคาเหมือนเหมือนกัน คุณภาพเหมือนเหมือนกัน แล้วเราจะทำอย่างไรที่จะบริหารความเสี่ยง ดิฉันเตือน ดิฉันไม่ได้เตือนเพื่อน อืม นกดีกว่านะคะ นกก็บอกเพื่อนเสมอว่า บอกเพื่อนและบอกผู้ประกอบการ เวลาคุยกัน เอ๊ะ อาจารย์ อาจารย์นกเนี่ย จะทำอันนี้นะ จะทำ จะทำ จะทำอะไรนะ ทำ จะผ้าตัวนี้นะ ผ้าย้อมคามนี่แหละ ดี ขาย น่าจะขายได้ เพราะคนชอบผ้าย้อมคาม ก็ถามเขาไปคำ แล้ว แล้วหนูจะขายใคร ก็ไม่รู้แหละ ใครมาซื้อขายหมด แล้วหนูผลิตเท่าไหร่ ก็ไม่กี่หมื่นบาท หมดเลย เทหน้าตัก เพราะว่าผ้าย้อมคามสวย และขายดีแน่นอน สุดท้าย เอ่อ พอห้าม พอถามจี้ให้ถามว่าขายใคร ขายที่ไหน ขายอย่างไร ช่องทางการขายตรงไหนอะไร ถามมากๆ เธอไม่คบฉันเลยค่ะ <laughs> ก็ไม่คบสิริวารีเลยค่ะ เพราะว่าถามมาก สุดท้ายก็เจ๊ง อาจารย์นกทำไงอะเนี่ย ของเต็มสต็อกเลยช่วยเอาไปขายให้หน่อย ก็ว่าเป็นอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าการบริหารความเสี่ยง ความเสี่ยงคือความไม่รู้ นั้นสิ่งที่เราจะบริหารความไม่รู้ก็คือความรู้ หาความรู้ค่ะ สมมุติเราจะผลิตผ้าคาม เราต้องเซิร์ชทางอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ ว่าใครชอบผ้าคามบ้างนะคะ ประเทศไหน คนไทย กลุ่มไหน เขาชอบผ้าคามบ้าง แล้วคนที่ชอบผ้าคามเนี่ย อายุเท่าไหร่ แล้วเขาจะซื้อในราคาเท่าไหร่ แล้วเขาจะใช้เนื่องในโอกาสไหน ซีซั่นไหนที่เขาจะใช้ คอลเลกชันเป็นอย่างไร แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะขายช่องทางไหน แล้วเราช่องทางนั้นเราจะสื่อสารกับเขาได้อย่างไร เราจะพูดกับเขาบอกกล่าวสินค้าของเราได้อย่างไร แล้วสินค้าของเราแตกต่างกับคู่แข่งอย่างไร ท่านคิดว่าถ้าท่านมีสิ่งเหล่านี้ ท่านเสี่ยงไหมคะ ไม่เสี่ยงค่ะ เพราะท่านรู้หมดแล้ว ก่อนที่ท่านจะทำเนี่ย ท่านรู้หมดแล้วว่า เอ่อ ท่านจะผลิตเพื่อขายใคร ขายยังไงรูปแบบ หรือดีไม่ดีท่านอาจจะทำตัวอย่างขึ้นมานะคะ ทำตัวอย่างขึ้นมาเสร็จแล้ว ก็ไปนำเสนอขาย ก่อน ทำมาสักสิบชิ้น ลงทุน ลงทุนสัก สามพัน บาท ทำสักสิบชิ้น ท่าน ท่าน ถ้าขายไม่ได้ ท่านขาดทุนแค่ สามพัน บาท แต่ถ้าท่านเอาเงินแสนเงินหมื่นของท่านมาผลิตเพื่อรอลูกค้า นั่นคือความเสี่ยง การบริหารความเสี่ยงที่สิริวารีพูดถึง ที่นกพูดถึง ก็คือการที่เราจะทำอะไรเราต้องมีเป้าหมาย เราจะทำอะไรเราต้องมีความรู้ เราจะทำอะไรเราควรจะ ทำรายละเอียดในสิ่งที่เราจะทำให้ชัดเจน เช่น เราจะผลิตผ้าย้อมคราม เพื่อขายให้กับ ผู้ประกอบการนครโอซาก้า โดยเราจะลองทำผลิตเพื่อสักสิบชิ้น แล้วก็มาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ หรือภาคเอกชนเพื่อไปนำเสนอ นั่นคือการขายในรูปแบบเดิมคือการทำโดยการไป exhibition หรือการทำออนไลน์ เออออฟไลน์ แต่ในยุคปัจจุบันนี้เราใช้ออนไลน์ในการนำเสนอได้ ดี ไอ ที พี จะเปิดช่องทางให้เรานำเสนอ เสนอขายสินค้าผ่านช่องทางเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกระทรวงพาณิชย์ หรือ ท่านก็มารวมกับสิริวารีเนี่ยค่ะ รวมกับพวกเครือข่าย สมอต เครือข่ายโน้นเครือข่ายนี้มีเยอะแยะ แล้วก็ขอโอกาสเขาในการที่จะร่วมกันเสนอขายสินค้า แค่นี้ถ้าไม่เสี่ยงแล้ว แล้วถ้ามารออย่างนั้นน่ะ จะเอาเงินตรงไหนมาใช้ ก็เราก็ต้องวางแผนอีกอะค่ะ เราก็วางแผนอีกค่ะว่า สมมติหกเดือนเนี่ยเราจะทำ ม็อบอัพ เพื่อทดสอบตลาด ในช่วงหกเดือนเนี่ยเราก็จะหารายได้ด้วยวิธีช่องช่องทางไหน เช่นเราไปออกบูธ เช่นเรานำเสนอขายออนไลน์ไปด้วย เช่นเรานำเสนอเพื่อนๆพรรคพวกหรือส่วนราชการไปด้วย อย่างนี้ท่านคิดว่าท่านเสี่ยงไหมคะ ไม่เสี่ยงนะคะ ถ้าอย่างนี้แล้ว ฉะนั้นแล้วการจะทำอะไร เราจะต้องคิดต้องมี มีหมาย เอ่อ มีเป้าหมาย หาเป้าหมายให้เจอให้ชัดเจน แล้วเขียนนะคะ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆและทุกคนนะคะ ที่เป็นผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบการหรือเป็น เกษตรกรหรือเป็น ที่ทำงานที่ทำงานในเชนของอุตสาหกรรมสิ่งทอหรืออุตสาหกรรมอาหาร สิ่งสำคัญท่านก็ต้องมีรู้จักตัวเองว่ามีเป้าหมายในปีนี้เราจะทำอะไร ส่วนรายละเอียดที่จะบริหารความเสี่ยงหรือเรื่องอะไรเนี่ย ท่านสามารถเขียนใต้คลิปนี้ได้นะคะ ถามได้ว่าคุณสิริวารี ผมจะทำนั้น ผมควรจะทำยังไง คุยกันได้ ดิฉันยินดีที่จะให้คำปรึกษา แล้วช่วยผลักดันให้ท่านประสบความสำเร็จ ยังไม่พอนะคะ ถ้าท่านบอกไม่มีเงินแต่อยากจะทำ ผมศึกษามาแล้วดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ มาบอกค่ะ ไม่มีเงินบอก ดิฉันจะแนะนำช่องทางในการไปเอาเงินฟรีมา เช่น กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เช่น สสว เช่น อิสเม เช่น มีหน่วยงานภาครัฐเยอะแยะค่ะ ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือท่านนะคะ ท่านเข้าใจแล้วนะคะ การบริหารความเสี่ยงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับไม่ใช่ชีวิตอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ธุรกิจอย่างเดียวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการบริหารความเสี่ยง การเตรียมความพร้อมที่จะรับ ถ้าท่านขายไม่ได้ ท่านมีชีวิตครอบครัวแล้ว ถ้าท่านล้มเหลว ท่านจะทำอย่างไร ถ้าท่านขับรถไปน้ำมันหมด ท่านจะทำอย่างไร นั่นคือการบริหารการเตรียมการ การคิดล่วงหน้า ก็คือการบริหารความเสี่ยง สำหรับคลิปนี้ต้องลาก่อน สวัสดีค่ะ